เดี๋ยวเฮาเฮามาห่อเสื้อมะพร้าวนี่ มะพร้าวที่เฮาโค่โค่ซื้อน้ำตาลนี่แหละ ทักทายสบายดีและสวัสดีให้พี่น้องเมิดสู่คนเนาะมื้อนี้ค่อยกะอยู่เฮิรนคือเก่าได้มื้อนี้ค่อยสิพาพ่อพี่น้องมาเบิ่งอัน เฮ็ดขนมเนาะเฮ็ดขนมอันห่อข้าวประดับประดินละเพราะว่ามื้อนี้นะกะเกมเคิงไว้เนาะมื้ออื่นเฮากะจะลงเสื้อบ้านนะเฮามาเฮ็ดขนมเนาะเฮาว่าจะเฮ็ดขนมมกแล้วก็ ข้าวอันข้าวแดะน้ำเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเด้อ แล้วก็ตอนนี้เฮาไปผ่ามะพร้าวเลย เพราะว่าเอาบุญห่อข้าวเนาะ มื้อเป็นมื้ออื่นเอาบุญห่อข้าวนะบุญห่อข้าวประดับประดิน
นี่เฮามาผ่ามะพร้าววันนี้นะ มะพร้าวของสองหน่วย หน่วยน้อยแล้วก็หน่วยใหญ่มะพร้าวแก่ทั้งหมด มะพร้าวนี่ก็เฮาก็ซื้อเอาเนาะซื้อตามหมู่บ้านนี่ละหน่วยหน่วยเจ็ดพัน นี่มะพร้าวเฮานะสองหน่วยเนาะนี่ นี่หน่วยใหญ่นี่หน่วยน้อยเดี๋ยวเฮามาผ่าน้ำมันแบบนี้นะ มะพร้าวก็หนาหนาเลย มาผ่าเอาน้ำมัน
ถ้ามะพร้าวนานาอะไรนะเฮ ทั้งนาทั้งงามเลยมะพร้าวนะ แบบนี้เฮามาขูดมะพร้าวนะอันขูดเฮาก็ใช้เหล็กแบบนี้ เหล็กกะนี่ก็ไม้เนาะ เฮามาขูดขูดเลยเฮาจะใช้ขูดแบบนี้ อันขูดนี่ก็ไม้เฮ็ดเองเนาะอันนี้ก็ซื้อเอาเหล็กเนี่ย นี่ก็เฮายืมของเขาเลย มะพร้าวเฮาขูดหมดมีสองหน่วยนี่ มะพร้าวเฮาขูดแล้วเนาะได้หลายเติบได้นี่ เพราะว่ามะพร้าวเฮาสองหน่วย หลังจากที่เฮาขูดมะพร้าวแล้วก็เฮาก็จะไปตำข้าวได้เนาะมื้อนี้นะเพราะว่าข้าวก็เฮามาตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะมาจากกระโปะแม่
มา
สองกระโปะกับครึ่งหนึ่ง
มาส่งกระโปะกับเคิงเนาะข้าวเฮานะเฮาเอาไปเพื่อเอาไปเฮิรนเขาเพื่อเพราะว่าเฮาอันตำข้าวนะถ้าอันรอคิวอยู่เนาะเดี๋ยวเฮาไปผู้ไปตำข้าวผู้เลยข้าวเฮาก็เอาไปแล้วเฮาก็เอา
มันนี่ไป
เอามะพร้าวไปอีกนี่ข้าวเฮานะ นี่เครื่องคู่เดี๋ยวเฮาเอาไปตำแล้วนี่เฮามาฮอดเฮิรนอันผู้เฮาจะตำแล้วมีโกยน้ำมันก็น้ำตาล เดี๋ยวเฮาไปตำเดินเพิ่นตำแล้วเนาะเขาจะเดินเพิ่นก็มือละ อันนี้ข้าวแดะเนาะ
อืม
อืมอันนี้
ต้มแดะ
อันนี้นะพอดีอันนั้นมันมีอันเป็นไอแหละไปเลย ตำแล้วเฮาตำโต้บัดนี้วันนี้เฮามาตำมาตำกับแม่บัดนี้นะ เขาเฮาก็โคกก็โคกไม้ได้พี่น้องเอ้ยนี่สะก็สะไม้พร้อม แบบบูฮานแต่เก่าแล้วเนาะ อืม โคกกันน่ะเยเฮเนาะโคกแบะ เขาให้เนาะเฮาเอาเฮาเอาเอ็ดขนมนี่ กะมียาขาวปลาเลิศนะคะ เฮาตำนี่กะ ครึ่งประมาณ ห้าหกเทิบแล้วแม่ยังพอเนาะ
อืม
ครึ่งจนอันมันอ่อนแล้วก็จนมันยาเป็นมิดพุ่นละ เฮาตำเฮาครึ่งนะ เอาจนมันแลบๆอ่อนๆคือบดนะ นี่เฮามา ควัดแล้วก็ขึงมันนี่นะควัดเชอดงขึงแล้วเฮาก็ขึงเพราะว่ามันสีหมุนๆในแล้วเนาะนี่ เฮาเอามาควัดเชอดงขึงแล้วก็เฮาก็พัดมันนะกะ มาแต่เชอนี่นะ เออมาแต่เฮิรน
หาเครื่องห่อ
เออได้พี่เลยแน่ ได้แต่ง
แต่งนะชักอะ
อืมง่ายเพิ่นหาเครื่องห่อนะคะ
เด้อเออ
มาแต่เฮิรนลูกสาวเพิ่น นี่ตอนนี้เฮาอันเฮามาเฮิรนแล้วเนาะเพราะว่าฝนฝนยิบ นี่มาครึ่งเทื่อที่สองมานี่นะ ปึงลำอีกบ่แม่
อืมน้ำอีรอบสอง
นี่อันนี้ก็เฮาเฮ็ดข้าวแดะเนาะ เฮาแบ่งคนละครึ่งเนาะกับเฮ็ดขนมมกนะ เฮาซื้อกล้วยแล้วก็ซื้อมะพร้าวแล้วก็ซื้อน้ำตาลบัดนั้นนะ ซื้ออันซื้อมะพร้าวมะพร้าวที่เฮาขูดแล้วเนาะ แล้วก็มาซื้อน้ำตาล ซื้อน้ำตาลแล้วเฮาก็เอาไปตำบัดนี้กะ
นี่เฮาเสิร์ฟน้ำตาลเสิร์ฟพร้าวแล้วเฮาก็มาตำมันนี่นะ อันนี้เฮาเอ็ดข้าวแดะอันนี้เลยข้าวแดะข้าวแดะเสิร์ฟโกยแล้วก็แบบเดี๋ยวเหนียวเฮาตำยาแล้วก็เฮาตำแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะเป็นแอะแหละแบบนี้เลยนี่เฮาซิมมันก็ได้ว่ามันหวานหรือมันไม่หวานอืมหวานเฮามาควัดเชือกกระซ้ำแล้วก็เอามือห่อเฮามาควัดเชือกกระซ้ำแล้วก็เอามือห่อลงนะเอามือห่ออยู่เฮิรนนะพุ่นแหละเนาะมาอันนี้มาเสิร์ฟน้ำตาลเนาะน้ำตาลอัน อันนี้นะมะพร้าวอันนี้นะเฮามาเสิร์ฟน้ำตาลเฮามาโค่แล้วก็เฮามา มามองเสิร์ฟอันมาเอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟข้าวนะเฮาเอาน้ำตาลเสิร์ฟข้าวอีกบัดนี้ก็ให้มันหวานเอาน้ำตาลเสิร์ฟข้าวแล้วเอ็มยังเอ็มยังเป็นแร่ๆนั่น
คือมันหวาน มาน้ำนะเนาะกินมาก้อยมันนี่
นี่เฮาเอาน้ำเทาะลงเสิร์ฟน้ำตาลแล้วข้าวที่เฮาอันตำมาแล้วเนาะเสิร์ฟน้ำตาลแล้วก็เสิร์ฟน้ำแล้วก็ขลุ่นให้มันเป็นเหนียวๆเพื่อมันพอปั้นปั้นเป็นลูกได้นะเนาะเอาปั้นแล้วก็เสิร์ฟน้ำตาลอีกก่อนน้ำตาลถุงนึงนะเนาะนะคะจนอยู่หมดถุงอันสิบห้าพันน้ำตาลนี่ค่ะ
โล
ถุงโลนึงมะพร้าวเนาะเฮามาขลุ่นเฮาเสิร์ฟน้ำตาลแล้วก็เฮาขลุ่นแล้วก็เฮาจะเอาไปโค่แบบนี้นะ
อืม
เฮาไปโค่เสิร์ฟหม้อกระทะเนาะแล้วก็แบบกลิ่นหอมๆหวานๆนี่เฮามาโค่เลยแบบนี้นะโค่มะพร้าวกับน้ำตาลเฮาโค่เฮาก็เฮามาขลุ่นเนาะนี่มันจะเป็นแฮมๆแบบนี้เลยนะนี่อันมะพร้าวเฮาโค่แล้วแล้วมะพร้าวเฮาเสิร์ฟน้ำตาลโค่นะเฮามาอันมองเสื้อเข้าแบบนี้นะมองเสื้อเข้าอันนี้เลยข้าวที่เฮาตำอันนี้แม่นขนมมกอันนี้นะข้าวแดะแล้วเฮาทันละอันนั้นเฮาทันละห่อนี่บัดนี้เฮาก็มาห่อเลยเดี๋ยวสิห่อเดี๋ยวสิอันเอ็ดอันมองเสื้ออันข้าวนี่เฮาเบิ่งเนาะกับมะพร้าวเนี่ยข้าวที่เฮาอันเฮาตำมาละตัวนี้นะนี่นะเดี๋ยวเฮาเฮามาห่อเสื้อมะพร้าวนี่มะพร้าวที่เฮาโค่โค่เสื้อน้ำตาลนี่แหละ โรยน้ำตาลแล้วก็เฮาก็ล้อมแบบนี้เนาะนี่เพื่อมันหุ้มอันมะพร้าวอันเฮาโคนะ แล้วก็เฮาก็ มาอันตัดเบอร์ตอง เฮาเฮอแม่เฮาบอกเฮาเนาะเพราะว่าข้อยก็ยังห่อไม่เป็นอันห่อข้าวต้มอันนี้นะ ถ้าห่อข้าวต้มแบบธรรมดาน่ะสบาย ตัดนั่นที่ว่าแม่
อืม
นะคะนี่
อืม
มาเด้อนะ นี่
อืม เออ อืม
เอานี่แล้วก็เอาอันขนมอันเฮาล้อมมิเซอร์นี่ นั่นเดี๋ยวเห็นเบิ่ง ก็เป็นนั่นนี่แม่ <laughs>
นะก็ได้แล้ว
เฮ็ดไม่เป็นเนาะ บุญอันห่อข้าวประดับดินเนี่ยเนาะเป็นอัน ประจำปี แต่ละปีนะเขาต้องเฮ็ดเนาะบุญอันห่อข้าวอันประดับดินนี่นะ
เข้าไปแล้วบัดนี้
เป็นเป็นประเพณีเนาะประเพณีของอัน
มันห้า
ประเพณีของบ้านเฮาเนาะ นี่อันนี้ขนมมกเฮาอัน เฮาอันเฮาล้อมแล้วเลยนะเฮาล้อมซื้ออัน เฮาล้อมซื้อมะพร้าวนะเฮาล้อมแล้วอันนี้แม่นข้าวแดะบัดนี้นะเฮามาอัน
ถุงเพิ่มตานี่นะ ถุงชิ
เฮามาห่อข้าวแดะบัดนี้นะเฮาห่อข้าวแดะนะห่อข้าวต้มแบบคือธรรมดาแล้วเนาะตอนนี้แม่เพิ่นก็
สิบสอง
มาห่อข้าวต้มนำ นะฮะ ห่อข้าวต้มมก เฮาจะจี้เบอร์ตองซะมีเนาะ จี้เบอร์ตองซะมีแล้วก็เฮามาตัดเนาะตัด ตัดเทิงตัดลุม
มาทุกคนกูจะเล่นนะ
นี่ฮะแล้วก็เฮามาห่อแบบนี้นะ เฮาห่อแล้วก็เฮาก็เอาไปนึ่ง นี่เนาะ นั่นด้วย
โอ้จะห้องห้องเนาะ
งามบ่ เฮาก็หาก็เฮ็ดเป็นนี่ น้อยเพิ่น นี่วันนี้เฮามาอันห่อข้าวต้มอันนี้ ห่อข้าวต้มเออห่อข้าวแดะอ๋อผิดห่อข้าวต้มเนี่ย ห่อข้าวแดะ ห่อข้าวแดะง่ายๆเนาะคือแบบห่อข้าวต้มแบบธรรมดา อ่ะแตะ โลดแม่เจ้าอันนั้นยังแตะอยู่ ล่นไผ่ยังแตะอยู่ นี่ไอ้แบบนี้เนาะง่ายๆนึง นี่ขนมมกเฮานะห่อแล้วเนาะได้ซ้ำนี่แต่ว่าจักได้สักห่อเฮาก็บ่ได้นับแต่ว่าเต็มอันกระด้งนี่เนาะ
เดี๋ยวที่ห้า
กระด้งพัดนี่กระด้งเข่งนี่เต็มกระด้งเข่งนี่ นี่อันนี้แม่เอาเสื้อโมยแล้วก็เฮาก็เอาไปนึ่งไว้นะ นี่เอาไปนึ่งเฮานึ่งสองโหดได้ อันนี้ก็ข้าวต้ม ข้าวแดะนี่เนาะ
อืม
ข้าวต้มข้าวแดะนี่นะ อันนี้เฮาก็มานึ่งเพราะว่าเฮาอันห่อแล้วล่ะค้าง ค้างอันโหดอันนึ่งข้าวนมนั่นเลยเนาะนึ่งข้าวต้มพัดนั่นนะ นี่ทันละนึ่งอันนี้นะเฮานึ่งโหดนะสุกก่อนเฮาจังมานึ่งโหดที่สองอันนี้ ข้าวแดะ นี่ข้าวต้ม นี่เฮามาเฮิรนเขาเสาเดินกะแม่เพิ่นกำลังห่ออยู่เคยจะแล้วแล้วนะฮิ ยังเหลือเจ็ดก้อนหกก้อน อันนี้เฮ็ดขนมมกทั้งหมดเนาะ
อืม
ข้าวแดะเชื่อข้าวแดะจ้ะ
นึ่งอยู่
นะอันนี้ข้าวแดะเพิ่นกำลังนึ่งอยู่ห่องามนะอันค่อยสิมีงามได้
เออคือเดียวแล้วล่ะ
ค่อยเป็น
มันขี้ร้ายอันงามปะนี่ล่ะ มันย้องอีล่ะ
ตึงขนมออมใหม่สีนี่ก็มี
สีเหลือง
<laughs> สีเหลืองนี่ตอนนี้เราก็มาเฮินสตานะสตาเพิ่นก็เฮ็ดขนมได้มาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดกับเพิ่น
ไปเลย
อันนี้อันสตาเฮ็ดนะสตาเจ้าเฮ็ดนะงามอีหลีเนาะ
งามไหมกะ
งามแล้วอันคอยสิขี้ลายดิ
นี่ค่อยนึ่งบะตองอ่ะ
นึ่งเอา
นี่บะตองค่อยมีอันนะ
เอออันนี้ข้าวจังคู่เนาะ
อืม
ข้าวจังคู่ก็สีงามอีหลีดอกอ่อนคือหมุนก็เลยตา
เยอะเขาขู่เธอ
เออเฮ็ดเสื้อข้าวจังคู่เนาะแซ่บล่ะ
เป็น
ทางในมันก็เป็นสีตกอ่อนนะสตาเพิ่นเฮ็ดกับสาวหญ้าตามแรงลงเฮ็ดต้นบ่
จาก
ถ้ามาเฮินสตาก็เฮาก็ได้มาอันโคมะพร้าวเขา
หวานผู้ใด
ตอนนี้ก็พลก็ตกมาเฮามาเฮินสตากะนี่อันมะพร้าวเฮานะมะพร้าวอันที่เฮาจะโคนะเป็นแต่แซ่บแห้งเนาะหน้าอันไผ่กะเขาอันสตาเพิ่นดังติดละเดี๋ยวเฮามาโคเขาบัดนี้นะเพราะว่าสตาเพิ่นก็กำลังการอันเฮ็ดขนมอยู่
อืม เล่นอะไรด้วย
เต็มหม้อพร้อม
มันจะขึ้นข้างนอกเออชอบอีกนะ
ตักไปเถอะวะ
หน้า
จะมีตักนี่
อันมะพร้าวเนี่ยอันอันสาวหญ้าเพิ่นมาห่อโคให้เพิ่นอันนี้เจ้าซื้อจากห่อไม่ไทย
ช่องทง
อันนี้สองถุงอืมสีขาวอันชุดตาผัดตกอ่อนเนาะนะอันนี้เฮาก็โคแล้วละเฮามาห่อซอยเขาเลยบัดนี้นะห่อซอยสาวหญ้านะตอนนี้เขาก็กำลังห่อหลายคน
โอ้มีกินนะคนมียุบ
นี่ผู้ห่องามนะ
ผู้ท่าตำมันยังเลย
เดี๋ยวเฮาเขาห่อเขาเบิ่ง
เอามาได้พี่ตัดนั่น
ลงของก็มีบ่
นี่
ปุบไปเลย
ว่าเขาดูมาเป็นน้ำแต่ละ
เนาะ
เอากระดับเสือนั่น
งั้นห่อเริ่มมันก่อนเอ็ดพระเอกมันก่อนจังห้อง
โอ้ยลองมักแม่คำเตือนเดือนที่
เฮ้ยถุงสัน
ลองพระเอกเลย
นี่นี่น้อยนี่แก
เส้นจัดนะ แม่โก้ชัดนั่น
อืม ปลาตัวนั้นหางามมาเลย เบอร์ตองกับสีอ่อนๆ สีตองค่อยอ่อน มีเยอะพืชเลย
นึ่งขนมหั้นนะเฮามาแต่เฮิรนอันสุดตาแล้วก็ นะฮะนึ่งขนมเฮากะหากระซุกเนาะนี่ เต็มโหดเลยนะฮะขนมหั้นนะเดี๋ยวเฮามาเท่าซะนี่ให้มันเย็น เท่าเสื้อกระโตก อืมนะฮะเต็มโหดเลยเนาะขนมหั้นนะ นี่ โอ้ยหอน มันเช้าเฮาก็เอาลงเสื้อบาทแน่เนาะอันนี้ อันนี้นะฮิอันอันแบบนี้นะแม่น แม่นข้าวแดะอันนี้นะ อันเป็นจุยแบบนี้แม่นขนมมกนี่บัดนี้เฮามาอันซิมเบิ่งว่ามันสุกบ่ขนมเฮานะเดี๋ยวเฮามาซิมเบิ่ง สุกกันเนาะอืม นะอันนี้กะใจมันเนี่ยใจข้าวโคมะพร้าวนะคลิปค่อยมื้อนี้กะสิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะกะขอขอบมกขอบเจอที่ติดตามและกะรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าพบเดี๋ยวใหม่ตอนนี้ค่อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจค่อยในเด้อ
เอาละสำหรับ